สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทาง เลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ามื้อนี้พ้อกัน2คลิปเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวถิ่มว้าวป๋าอย่าฟ้าวเบื่อยายไพเด้อมื้อนี้มีตำลาวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากชุดเต็มบนนะคะพี่น้องคะเด็กตากชุดเต็มบนเพิ่นบอกว่ามาเบิ่งค่ะมีแถวแรกนะคะพี่น้องคะ31 38 91 91 41นะคะพี่น้องคะ51 93 43 53เนาะจ้ะแถวที่2มีอยู่ที่36 98 48 58 96 46 56และ33นะคะสำหรับแนวทางของเด็กตากชุดเต็มบนนะคะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จวดจาดน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายด่วนนะคะพี่น้องผู้ใดรอนะคะพี่น้องผู้ใดรอแนวทางสายด่วนแอดมาหน่อยนะจ้ะงวดนี้สายด่วนแอดมาหน่อยมาเพิ่นให้มานะคะพี่น้อง สายด่วนวงใน05 06 07มักศูนย์หนังกับจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางยายไพ่เป็นผู้หาแนวทางพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นที่จะตัดสินใจมักตัวใดคอยจวดนะคะ ถ้า05จวดเอา06กับ0ถ้า05กับถ้า05เต็มเอา06กับ07ตรงกับเลขฝันยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะเลขฝันยายไพ่เดี๋ยวต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอันนี้ซูเปอร์แมนได้พี่น้องแนวทางเทิงเพิ่นนะคะ64 65 66 67สำหรับแนวทาง2ตัวบนแอซูเปอร์แมนต่อไปเลยจ้าอันนี้ พี่หมื่นนะคะพี่หมื่นบุพเพนะคะพี่น้องคะพี่หมื่นบุพเพบอกว่า62 82 72อัด92 280 207นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของพี่หมื่นบุพเพนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ตามไทยนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าข้างล่าง0เน้น06ว่าสั่นตรงกันกับแอดมาหน่อยเนาะข้างบนเด่น2กับ8 6 8 7 8นะคะพิจารณาได้นะคะพี่น้องมักตัวใดก็ค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะคะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด็กปั่นจักรยานนะคะเป็นเด็กปั่นจักรยานคนโคราชนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น3กับ4ว่าซั่นพี่น้อง ไผกับไผแหละเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จวดจาดน้ำเพิ่นตัวนั้นโลดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางเพิ่นได้บาทงวดที่แล้วเข่า64แล้วจ้างวดนี้18 19 28 29นะคะสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะมักตัวใดก็ว่ากันน้ำเพิ่นไปตัวนั้นโลดเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพ่เป็นผู้หาแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องขาเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขวิ่งมังกรเมไลมาเมื่อเช้านี่ล่ะพี่น้อง มังกรเมไลเราให้มาเราบอกว่าจังซี่ล่ะ เด่นบน 0นะคะ เด่นล่าง 9มาตัวใดพี่น้องว่ากันยังคันให้มักว่าเก้ายายไพ่สิมัก98นะคะพี่น้องคะถ้าชอบ9ก็จะมัก98นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นมาและค่ะสรุปให้บ่ต้องหลายว่าซั่นเพิ่นบอกว่า530 630เนาะจ้าแล้วก็035 039เน้น30นะคะพี่น้องคะส่วน35กับ39เป็นตัวรองแนวทางของมังกรเมไลเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน เสือขาบดาบเนาะพี่น้องเนาะเด่น8บนนะจ๊ะเด่น8บนคู่เด่นก็คือ78 18 9 78สำหรับแนวทางของเสือขาบดาบเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไนนะคะ แนวทางของแอดไนเลขเด่นล่างนะคะ พี่น้องคะ3กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั้นนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดดีเพิ่นบอกว่าฟาดเน้นๆ30เม็ดเดียว130ว่าสั่นพี่น้อง เอาจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นไปค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเนาะ แอดนาบอกว่าฟาดไปตัวเดียวเลย591ว่าสั่นพี่น้องจ้า59 9 91และ15นะคะพี่น้อง19น่าจะเต็มเนาะพี่น้องเนาะ59พร้อมเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นงวดที่แล้วก็จะว่าเขาดียายไพ่ก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะ เพิ่นเข้า2ตัวเนาะงวดที่แล้วเข้า64มาเบิ่งค่ะงวดนี้2 384นะคะ560เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็84 60และ35นะคะพี่น้อง จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดกัปตันหลักร้อยนะคะ358นะคะพี่น้อง358เนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางคนโคราชนะคะหนุ่มโคราชว่ามันคนโคราชเลขเด่น4สูตรนะคะ พี่น้องคะ15 51 65 56สุดก็คือ15กับ65นี่ล่ะพี่น้อง4สูตรเพิ่นตรงกันว่าซั่นคนโคราชเนาะค่ะเนาะมันเป็นคนโคราชโอ้ยยายไผก็สิคนโคราชคนโคราชอยู่หั่นละว่าซั่นเพิ่นว่าหนุ่มโคราชเนาะค่ะพี่น้องมากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นไปนะคะ เลข35เป็นเลขอีหยังพี่น้องคือมาแฮงแท้ นะคะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าว่า35ว่าซั่นมาแฮงพร้อมเนาะอันนี้เป็นแนวทางเซฟไว้เด้อว่าซั่นเม็ดเดียวแอดไตฟ้า05ตรงกันกับแนวทางของแอดหมาน้อยเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์อยู่บ้านนะคะเพิ่นบอกว่า907นะคะพี่น้องอันนี้แนวทางเลขอันขันน้ำมนต์พระอาจารย์ตูนพ่อน907พ่อน ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ชีวิตอิสระพี่น้องคะ50 80 85และ97นะคะพี่น้องมักตัวใดจวดจาดฟาดเบิ่มจัดไปค่ะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนล่างนะคะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาว่าสั่นบนล่างงวดนี้ว่าสั่นเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า10 07 18 40 47 48นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขจอนจังว่าสั่นดับบน1เนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วดับเก้างวดนี้ดับบนขอความแจ้งเตือนทางเพจขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องนะคะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มางวดนี้เลขเด็ดใบดำนะจ้าเด่น2 726 825นะคะ26 25 26 27 28และ29มัก2หยังกระจวดจาดน้ำเพิ่นไปค่ะพี่น้องค่ะมื้อแลงเจอกันตำเล่าอีกรอบนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดก็ค่อยว่ากันตัวนั้นล่ะเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นให้มานะคะเพิ่นบอกว่าคนสัมผัสเลขแคปหน้าจอข้างล่าง39เนาะค่ะข้างบน256 31 19และ39เนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เซียนพยักนะคะพี่น้องคะเซียนพยักบอกว่าเด่นหาอันนี้เป็นแนวทางลางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเซียนพยักเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าชุดตัดเน้นๆแล้ว93 94 96 15และ17ยายไพยังอ่านยายไพยังอ่านซื้อเพิ่นพันออกอยู่เนาะพี่น้องพี่น้องอ่านเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาพี่นวลปลดหนี้ว่าสั่นเด่น0เนาะค่ะเน้น09เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอชุดเต็ม306 702นะคะและ509เนาะมาเบิ้งค่ะอาจารย์แอดละพีพงศ์ว่าสั่น59 50 659 650นะคะเด่นหาเนาะมาเบิ้งค่ะแนวทางอันนี้พระอาจารย์อยู่บ้านด้วยกันนะคะเพิ่นบอกว่า6854นะคะลองเอาไปจับเบิ้งนะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะคะอันก่อนน่ะอยู่พระอาจารย์ของยายไพ่อีหลีอีหลอเลยที่เพิ่นให้โหที่ยายไพ่ว่า607น่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่หนวดนะคะพี่หนวดบอกว่าเด่นบน3เด่นล่าง7นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นนะคะ3ตัวบน539 549 538 548เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดปลดหนี้นะคะชุดปลดหนี้สำหรับแนวทางเซียนพยักเนาะเด่น1 1 5 1 7 1 8และ19นะคะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเพนนะคะในแอดเพนบอกว่าเด่นบนอยู่ที่7890นะคะมาโตวสันพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดประกอบเนาะพี่น้อง แอดประกอบเอาแคปหน้าจอเด่นบนล่าง 4 กับ 5 นะคะ เด่นบนล่าง 4 กับ 5 ชอบตัวไหน จวดจ้าดตัวนั้นเลยนะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 60 กับ 65 ว่าซั่นเนาะพี่น้อง เม็ดเดียวแข็งๆ จัดไปเด้อว่าซั่น อันนี้แม่นจริงว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 5 นะคะ เด่น 5 บนเนาะ อันนี้สูตรนี้นางฟ้าพารวยเก่าว่าซั่น งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 041 ตรงนะจ้ะ เอางวดนี้แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ เด่น 90 กับ 05 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของแสลง ข้างบน 906 ข้างล่าง 08 ว่าซั่น เลขหามกินว่าซั่น แสดงว่า 06 บ่มา เอา 05 กับ 07 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางปูเสื่อ เพิ่นให้มาแนวทางล่างเนาะพี่น้องเนาะ เน้น 97 กับ 29 ว่าซั่น ชุดเต็มแคปหน้าจอยายตุ่มเนาะค่ะพี่น้อง เอามาเบิ่งสามตัวเทิงเพิ่นบาดพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 357 165 นะจ๊ะ 57 กับ 51 เนาะ ข้างล่าง 79 กับ 29 นี่แหละ สรุปให้แล้วยายตุ่มว่าซั่น อ่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นแนวทางของอัน แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ 50 กับ 57 ย้ำไปเลยว่าซั่นพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า เอามาปิดท้ายแนวทางข้างเทิงหลักหน่วย หามาใส่ว่าซั่นพี่น้องจ้า งวดที่แล้วเพิ่นบ่ชน เพิ่นเข้า 4 เพิ่นเข้า 41 นะจ๊ะ งวดนี้เด่น 5 นะคะ พี่น้องค่ะ เด่น 5 ชอบกะจัดว่าซั่น พี่น้องขอมาอีสานใต้ค่ะ จวดจาดฟาดบึ้ม ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า